ย้อนสะบัดกระหลุดแน่ นี่แหละครับผม ประมาณกิโลครึ่งพอตามกินพอดีโอ้ยระวังระวัง นี่
มาถือ
สองโลกว่าครับผม
นี่ ไม่เล่นกับศก
เห็นไหม
นี่โอ้
อืม
เกือบแขนเนี่ยเป็นแขนเลย
นี่แหละครับผม สวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงแร่เถื่อนครับวันนี้ Hnumtongdang จะมาตามคำเรียกร้องของหลายคนครับผมที่ถามว่า บ่อตกกระพง ที่ Hnumtongdang มาเมื่อคลิปที่แล้วอยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็มาเริ่มกันที่สะพานศรีสุราษฎร์ครับผม นี่ข้างหน้าครับผม สะพานศรีสุราษฎร์ที่เป็นสะพานที่สูงที่สุดในสุราษฎร์ธานีครับผม ตรงไปก็จะเข้า ในบางเขาจะเรียกว่าในบางนั่นเอง ตรงขึ้นบนสะพานไปเลยครับผม บ่อตกกระพง อ่านี้ก็คือเป็นบ่อเขาเรียกว่าตกขายนะครับผม ใครที่จะ มาลองฝีมือหรือจะมาซื้อปลากระพง ไปกินไปทำอาหารสบายเลยพี่น้องเออ อ่ากิโลกิโล เขาขายเป็นกิโลหรือเอาออกเป็นกิโลนั่นเองกิโลละร้อยยี่สิบบาท นี่ก็คือสะพานศรีสุราษฎร์ครับผม นี่ ที่เป็นข่าวกันนักกันหนาว่าเขาชอบมากระโดดเล่นกันครับผม พี่น้องอย่าเที่ยวมากระโดดเล่นกันนะไม่ดี <laughs> นี่แหละครับผมสะพานศรีสุราษฎร์ และก็ข้ามสะพานไป ซอยที่สาม นี่แหละครับผม ขึ้นแล้วก็ต้องลง สะพานที่สามด้านซ้ายมือ
ซอยที่สาม
อ่าปากทางจะเขียนไว้ว่าบ่อตก ปลา ดูกันยาวๆกันเลยนะครับผม นี่ด้านซ้ายด้านขวาก็มี บ่อกันหลายบ่อบ่อไหนอยากให้ Hnumtongdang
นี่ทางที่หนึ่ง
ไปถ่ายนี่ บ่อที่เออรูที่หนึ่ง รูทางนะครับผมรูทางที่หนึ่งผ่านไปแล้วใครบ่อไหนจะให้ Hnumtongdang ไปถ่าย ให้แนะนำให้สถานที่ก็บอกกันมาได้นะครับผม วี่ครับวี่วี่ <laughs> แล้วก็ ผ่าน ซอยที่สอง ตรงนี้เราถือว่าซอยที่สอง
เออที่สอง
แต่ทีนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับผมซอยที่สาม ขับช้าช้า ทางข้างหน้าอันไหมที่รถออก ใช่ไหม
ขับต่อไปอีกสี่
ตรงนี้ไหมอะเนี่ย
อ๋อ
หรือว่ารถที่ออก <laughs> รถที่ออกนั่นแหละ
ใช่ทางที่รถกำลังจะออกนั่นแหละครับผม
เออ
เป็นทางบ่อปลาครับผม เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้เลย แล้วก็รถสิบล้อจะพุ่งออกไป
อ๋อครัวลุงหวางนี่เอง
อ๋อเข้าทางเดียวกับที่เขียนว่า
ครัวลุงหวาง
ครัวลุงหวังและก็ชื่อว่า
ลุงหวาง พอตกปลา
บ่อตาโรดครับผม หลายคนถาม Hnumtongdang ก็ ไม่ใช่ได้ตามในวันนั้น เป็นซอยเป็นบ่อตาโรดครับผม และก็เข้าไปประมาณ
ต่อไปอีกสองกิโลเมตร
สอง สองสองร้อยเมตรไม่ใช่สองโลเมตรนูกัดเตี้ยจึง
ไอ้นี่อะไรอะไปไหนอะนะ
จี พี เอส ครับผม
จี พี เอส ไม่รู้ไปไหน
ตั้งสะพานตีทูราชไว้เมื่อกี้ แล้วก็เข้ามาเลย
อ๋อครัวลุงหวางก็อยู
อ่าใกล้จะถึงแล้วครับผม
่ เข้ามาก็ถึงเลย
เข้ามาแล้วก็จะมี ป้ายสีแดงชี้ว่าเลี้ยวเข้าไปเลย
นั่นไงเบอร์
เอาน้องตาแกนราถือต่อ ถ่ายทางเข้า
อืมนี่ตอนนี้
แล้วก็รถสามารถเข้าได้เลยครับผมแบบนี้
อ่าจะเด็กน้อยอยู่
<laughs> แล้วก็เด็กน้อยยืนอยู่ริมทาง
นี่เห็นไหมบอบอเนี่ย ถึงเลย หนูมันกำลังกินอาหารอยู
โอ้น้องถอยไปข้างหลัง่แล้ว เอาเขากำลังให้อาหารอยู่พอดี รถก็สามารถเข้าได้ครับผมถ้าว่าไม่ใช่รถสิบล้อ <laughs> นี่แหละครับผมเป็นบ่อปลาใหญ่มากครับผมกระพงอยู่เต็มบ่อเลย
เขาให้ไม่ทันเสร็จมันจะกินไหม
กิน บ่อกระพงบ่อนี้ อ่าใช้เหยื่ออะไรก็ได้ครับผม จะเป็นเหยื่อสดเหยื่ออะไรก็ได้แต่ว่า
โอ้ยเสียว
ใช้เหยื่อปลอมก็
เป็นเปล่า
สบายครับผม มันกินง่ายมาก นี่คือลักษณะที่เราเข้ามาครับผม
วันนี้น้ำไม่ท่วม
เข้ามาถึงก็หาที่จอดกันได้เลย ตรงตามนี้
เห็นไหม
จอดตรงไหนก็ได้ จอดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผมว่าเขา ปลากระพงที่นี่กินเหยื่ออะไรครับผมเหยื่อก็ไม่ต้องเอามาเยอะครับผมนี่ไง <laughs> นี่ครับผมเหยื่อจะพวกปลักลอยน้ำหรือจำพวก แบบนี้ก็ได้ครับผมหรือจะเอากระดีก็ได้ นี่เลยครับผมเหยื่อ สองข้าง เลือกเอาได้เลย แต่ยาวกบนะยาวกบไปปลากระพงกินหมด นี่เดี๋ยววันนี้เราจะใช้กระดีครับผม ใช้กระดีในการตก นี่ครับผม กระดีสิบกรัมโอเค ครับผมวันนี้เราก็จะ ตกด้วย โรคอะไรก็
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ ชิมาโน่ครับผมชิมาโน่ดีซีครับผม ด้วยคัน สองเมตร สองเมตร สิบ โอเคมาดูกัน
อ้าว
นิ่งครับผมวันนี้นิ่ง โอ้พอดี ติดพอดีครับผม โอ้มันอยู่ตรงนี้เองมันมารออาหารครับผมวันนี้
ก็มาตกเบ็ดที่นี่อ่ะ
ถ่ายใกล้ๆได้ แรงดีมาก เล่นให้มันเหนื่อย ว่าเล่นให้มันเหนื่อย
มาแล้วมาเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มหมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงแล้ว โอ้ มันเริ่มหมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงแล้ว
ความแรง
อ่ามันยอมแล้วโอ้ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ลงไปข้างล่างต้น เออนั่นแหละลวงลงไปเฉยๆเออ นี่ อืม เดี๋ยวมันสะบัดกระหลุดแน่ นี่แหละครับผม ประมาณกิโลครึ่งพอตามกินพอดี โอเค โอเคครับผมให้พี่มังกรทีนี้ เป็นการตกบ้างครับผม ตกไปแล้วครับผมรอมา ช้าๆกระตุกกระตุก ด้วยรอกดีซีชิมาโน่ครับผม
อุ้ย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 
หืมหืมหืม ระวังนะ ยังไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องตู้ อันนี้น่าเชื่อ
ไม่ต้องกระตุก
น่ากลัว
ให้มันกินไปเอง
นั่นนี่ เดี๋ยวไปยีเคพูดเละเหลวแต่เที่ยวเนาะ เหลวเที่ยวไปเลย
ช้าๆ หนูหน้าตาจะฟินไปสักหน่อยครับผม มาตกที่นี่ได้แน่นอนครับผม โอ
ผมตกจ้ริงเหรอ
ไม่ได้แล้วครับผมทีที่สามแล้ว
พี่มังกรพี่มังกรตกปลาไม่หันกินเลย
ช้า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 
ถามว่าอะไร
โอ๊ยมึนจังอ่ะ วันนี้
หัวสายเราจะใช้สลิงนะครับผมเพื่อ เซฟตัวปลาด้วย อุ้ยปลาไม่กินซะแล้ว
อะไรวะ
น่าจำได้ไหมอะเดี๋ยว
ดูเล็กน้อย
ไม่ชอบสีฟ้าแน่เลย
ตียังไงวะกู
เดี๋ยว
ไม่ชอบสีฟ้า
รอบนี้น่าจะติดแล้วแหละ
กระตุกให้ได้จังหวะสิให้เหมือนกับปลาจริง กระตุกให้เหมือนปลาจริงอะ โอ้ย ครั้งที่สี่แล้วครับผมครั้งที่สี่แล้วครับผม <laughs>
อะไรครับเนี่ย
แบบเรียก
ไม่ต้อง ไม่ต้องกระตุกให้นาน เดี๋ยวมันอีก้าวหน้าเอา
เที่ยวเบี้ยว
เอาไป
อย่าเดิน
สอบเลยนะ
อืม นี่แหละประสบการณ์ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองครับผม
เด็ก
กินแล้วครับผม กินแล้วกินแล้ว ยกขึ้นไม้มันสู้ก่อนเลย เอาเลย เราตกเป็นจังหวะ หลายคนเลยครับผมตอนนี้โอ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 ้
อุ้ย ว้าว แต่มันดูขี้รูดอ่ะนะ
<laughs>
ผัดเรือ
รู้เหมือนเดิม
เนี่ยพอหลงต้องเลยดิ
แปรแปร
มันออกไปหน่อย ตัวนี้มันสู้อัน <laughs> สู้อันตราย <laughs> อ่า นี่ก็คือวิธีการสู้ปลาของนายมังกรครับผม <laughs> ปลามาขวาครับผมปลามาขวา
อืม
ไม่มีความสามารถครับผมปลาโบ <laughs> เอาเดี๋ยว คันนี้จะเป็นร็อกสปินครับผม ชิมาโน่เหมือนกัน โอเค ไป ปล่อยแล้วครับผมไกลมาก
ถ้าไปดินได้จะให้หัก
ช้าๆไม่ต้องรีบ เล่นจังหวะไอ้ปลามันกิน เล่นจังหวะไอ้ปลามันกินนี่ครับผม ไม่ต้องแก้ปอเนี่ยเรามาคุยงัดครับผม ดู action ของกัน นี่ก็คือคันจีนครับผม
เลย
อย่าให้สายย่อน ถ้าสายย่อนมันหลุดได้ ไม่ต้องตกไอ้นัด อย่าให้สายย่อนอย่างเดียว รั้งไว้อย่าให้สายย่อนหมุนเข้ามา ปิดเบรกนิดหน่อย อย่าไม่ต้องปิดให้หมด เล่นมัน ระวังลูกตากันด้วย น่ากลัว <laughs>
ผมไม่สน
ตัวใหญ่ไหมตัวนี้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ตัวน่าจะเล่นพอดี ดูกับปลา ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย เล่นมันขึ้นมา
ไม่พูดเลยนะตัวนี้
ไม่ต้องเขย่าไว้เยอะไม่ต้องเขย่าไว้เยอะถือไว้นิ่งๆก็ได้
แย่งมาดึงแย่ง ไป
ถือไว้นิ่งๆรั้งมันไว้ อย่าให้กันตกเออ นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ตัวใหญ่มากเลยมันไม่ใหญ่
รั้งไว้รั้งไว้ให้ตึง นั่นแหละครับผม รั้งไว้ให้ตึง อย่าให้โยน
อุ้ย
อ่านั่นแหละ ว่างว่างว่าง
โอ้โห
ไม่ต้องเยาแล้วรั้งไว้ รั้งไว้แบบนี้ รั้งไว้ครับรั้งไว้ ลองซ่อนลงไปข้างล่างเออนั่นเลยเห็นไหม
อีตัวนึ่งมาดีเลยตัวนึ่งนึ่งได้ตอนนี้นึ่งได้ค่ะ
นี่ อ่าตัวประมาณโลนิดๆเนี่ย จานปลีได้เลยครับผม เอาคีบเองเลยเอา นี่ดูคนตักสวิงตะโกนครับผม จ้างสาวญี่ปุ่นมาเลยแต่เกาหลี <laughs> โอ้ยระวังระวัง นี่
มาถือ เป็นโทรศัพท์ไหม
กาดีจีนครับผม
เอามาไถพี่คือลูกมังกร
ตัวละสามสิบบาท
มามามา
โอ้ นี่นี่เห็นไหม เอา ตัวน้องถือไว้ก่อน
เอายืนยืนก็มันยืนด้วยไหม
ไม่ต้อง คนเดียวพอ เอาน้องพิพัฒน์ครับผมน้องพิพัฒน์ กำลังจะตกด้วยโรคสปินครับผมชิมาโน่ เวียงแล้วครับผม เอาเลยเก็บสายมาเลยช้าๆเบาๆกระตุกนิดหน่อย สายวันนี้ก็ใช้เป็นสายเอ็นนะครับผม กระตุกไปนี้ กระตุกไปนี้ เก็บสายก่อนเก็บสาย อ่าเก็บสายดูว่ากัน สายถึงเป็นนี้ นี่ให้เหมือนกับกาดีตัวจริง กาดีตัวจริงมันร่น อยู่ในน้ำแบบนี้เลย ระวังระวังปลากำลังจะกินแล้วกินแล้ว เพราะว่ากินแล้วกระตุกนิดหน่อย อ่าแบบนั้นแหละ เอา ปิดเบรกนิดหน่อย แต่ว่ายังไงออก อ่านี่แหละเอาเลย ออกไปยืนนี่เออยืนตรงนั้น โนโนโน หมุนเข้ามา ไม่เป็นไรฮะมันเล่นไปก่อนเวลาเล่นมันไม่ต้อง เวลาเล่นนั้นไม่ต้องหมุน เออ อ่า เอาคันต่ำลงไปเก็บ เอาคันต่ำแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ดึงมันขึ้นมา ตอนดึงกันไม่ต้องหมุน เห็นไหม นั่นห้ามตัวนี้ถึงลงมาถึงเก็บเลยเก็บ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 เออแบบนั้นแหละ อ่านี่คือวิธีการสู้ปลาครับผม ดูน้องปัดสู้ปลากันครับผม เอาเก็บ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  เออนั่นแหละเออแบบนั้นแหละไม่ต้อง ถ้ามันสู้ถ้ามันสู้อยู่ปล่อยให้มันสู้ไปก่อนเลย ให้เพราะว่ามัน มันยึดจึกเราก็เก็บ เออให้มันสู้ไป
นี่ตัวตัวตัวทาเดิมนะ เห็นไหม
ดู ดูมือสวิงเตรียมพร้อมแล้วนูมือสวิง <laughs> โอ้ยโอ้ยโดดจัง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อยมันเล่นไปก่อน ช้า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 
อุ้ยตก
นั่นแหละครับผม
เชี่ยวไหม เดี๋ยวมันเมื่อกี้เด้งมันนะนะ
โอ้
ปล่อยให้ย้อนเหรอ
โห
นี่แหละ
เชี่ยวมันไหม
เก็บเก็บเก็บ
โอ้โห ผ่อนไปหมด
เปลี่ยนเพื่อนไปเลย
ตุ้ม ช้าๆเหมือนเดิมเล่นจังหวะเดิม เมื่อกี้หลุดไปครับผม สะบัดปั๊บเดียวโดดมาสะบัดหลุดเลย กินแล้วครับผม กินแล้วกินแล้ว
จนได้
เอา เอาสู้กับมัน
โดดโดดโดด
ฮัดมันขึ้นมา เออ ตกกระดีอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะครับผมอันตราย
โดดจัง
เออให้มันเล่นไปก่อนเออวันนั้นแหละ เอาเอามันเข้ามาฮัดฮัดก่อน
ไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้
หมุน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 
พูดเลย
เงาหลุดอีกแล้วครับผม
ไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไหม มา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 เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เอามา
เย็นนั้นกินหลายตัวแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้าว่าเอาเหยื่ออื่นเนี่ยมันจะกินดีกว่าไหม มันจะแข็งแรงกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อน มา
ถ้าว่าใช้อะไรรอบคืนเนี่ยมันลา
เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อปลักลอยครับผม
ถ้าใช้อะไรรอบคืนมันลาอะไรมั้งเนี่ยเด็ด
ลา
เอาเหยื่อปลักลอยเอาตัวสีนี้
ไม่น่าจะเอามาจะ นักสบาย
เอาปลดตัวนั้นออกมา เอาถือกล้องก็ได้ เอาเปิดอยู่ นี่ครับผม ถอยมานิดนึง ต้องระวังครับผมกะดีนี้ ยังติดมันติดดีนี่ ไม่กระตังเยื่อตังยังติดกัน อ่านี่ก็คือปลั๊กกับผมลอยลอย ไป
เขามาตกเยอะเลยนะตอนเย็นนี้ไม่ร้อนเนาะ
เอาเลยทีนี้เหยื่อปลั๊กลอยครับผม ไปแล้ว ไม่ต้องกระตุกอันนี้ หมุนมาอย่างเดียวได้เลยเล่น action บนน้ำ เห็นไหมเห็นไหมโอ้กินดีเว้ย เหยื่อปลั๊กลอยกินดีกว่าจับจับจับเริ่มจับ อีกก็มาแล้วไล่ก็มาแล้ว ไล่ก็มาแล้ว ป๊อปป๊อป โอ้ยติดหญ้าติดหญ้า โอ้ติดดีด้วย <laughs> ติดหญ้าเลย <laughs> เอาหญ้าออกก่อน อ่าหลุดแล้วไม่ต้องอ่า เอาไหมเอาไหม ไปแล้ว ปลักลอยน้ำนี่ไม่ต้องใช้ action ก็ได้ครับผม หมุนมามันก็เกิด action เอง โอ้กินอีกแล้วครับผม เรียบร้อย เอาเลย
ถ้าไม่โดนนี่คือตัวไม่ใหญ่ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย อืม เก็บเข้ามาเลย หัดขึ้นมา หัดมันขึ้นมาเออ นั่นแหละ ดูหน้าตาโอ้โอ้มีการเหนื่อยครับผมมีการเหนื่อย <laughs> นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มยอมแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวเท่ากาเลย
ตัวใหญ่
ระวังเบ็ด อุ้ยอุ้ยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเออหัดขึ้นมาเออ
หักเหรอ
ยอมแล้วยอมแล้ว เออว่างไหมไม่ต้องไม่ต้องดึงขึ้นมาไม่รอดไม่รอด
อ้าว
โน่พนักงานช้อนมาเองแล้ว
อืม
เห็นไหม
<laughs> ในหัว
หัดมันขึ้นมาดิหัดมันขึ้นมาเออ โอ้ยอย่างยีโตเลย น่าว่างเว้ย <laughs>
ตัวใหญ่นะ
เอา เฮ้ย พนักงานปลด
จะเอาตัวเล็กๆ
ดูตัวเยอะ
ตัวใหญ่มาเพิ่นเลยต้องลูก
ตัวใหญ่โตเลย <laughs> ถูกเหงื่อพลักลอยครับผมตัวใหญ่อยู่ข้างบนแสดงว่า
ยกเลิกนะ
ตัวเล็กอยู่ข้างล่าง
อย่าตกเลยครับเบ็ด
จับบัตรกันไว้นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง แต่วิ่งไม่ต้องสะบัด
อืมนั่นว่าปลดนะ
โอ้โอ้
นี่ เอา ให้น้องพัดจับตั้งนั้นแหละ
โอ้ย
อ่า
คนเล็กตัวใหญ่
เก็บเก็บเบ็ดก่อนเก็บบดเบ็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มันไม่ต้องจับไม่ต้องจับ พอแล้วเออ เอาถือปลาด้วย เออ น่ากลัว
เอา
เป็นไงบ้าง
มือมือ
ตอนเพิ่งก็
หนัก
หนัก
หนักเออ เป็นไงอะตัวใหญ่
เกือบสองโล
ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เกือบสองโลนะ
สองโลกว่าเลยตัวนี้
เออ
สองโลกว่าครับผม
นี่ไม่เล่นกับศก
เห็นไหม
นี่โอ้
อืม
เกือบแขนเนี่ยเป็นแขนเลยตัว
นี่แหละครับผม มาดูคันดิ นี่ อ้าววางก่อนนี่คันตัวนี้เลยครับผม สามร้อยห้าสิบใน Shopee <laughs> แต่ว่ารอกใช้รอก ชิมาโน่ครับผม โอเคเสร็จ
อ่ะถ่ายรูปให้ท่านเก่ง
ครับ จังแล้วก็ใส่ลัง ได้เลย
อ่ะเมนูมาด่วนนะเดี๋ยวตั้งได้
มาดูตามตัว
เออ
น้ำหนักเท่าไร
ลืม
ห้าโล
กี่โลอะ
รวม รวมเก่งห้าโลสี่โลครึ่ง เหลือสี่โลครึ่ง
เอาเลย